ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ยังมีประเด็นสืบเนื่องสักเล็กน้อยนะครับที่ผมนำเสนอไปกรณี เล็บขบอ่ะตูน
ค่ะมหนึ่ง
ที่ปรากฏว่า แม่หรือผู้ปกครองร้อง
ค่ะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ลูกชายเท้าพองแบบนี้เพราะใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียนบอกกับครูเป็นเล็บขบแต่ครูไม่เชื่อ ลูกชายเท้าเป็นแบบนี้เลย ถอดรองเท้าตากแดด ต่อมานักข่าวได้คุยกับคุณแม่อายุสิบสองปีเล่าเหตุการณ์ว่าเมื่อสองกุมภาพันธ์ลูกชายอายุสิบสี่นะ
นักเรียนชั้นม หนึ่ง ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอท่าศาลาของจังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังเรียนวิชาพละศึกษาแต่วันนั้นลูกเป็นเล็บขบไม่ได้ใส่รองเท้านักเรียนไปใส่รองเท้าแตะไปปรากฏว่าครูไม่เชื่อมองว่าเด็กโกหกก็เลยสั่งลงโทษซึ่งการลงโทษเนี่ยคุณแม่บอกว่ามันไม่ใช่การยืนตากแดดนะคะสรุปแต่เป็นการวิ่งรอบสนามโรงเรียนหนึ่งรอบ แล้วพอวิ่งเสร็จลงโทษต่อด้วยการให้กระโดดตบไม่ใช่กระโดดตบจนกว่าจะเหนื่อยแต่กระโดดตบจนกว่าครูจะพอใจนับร้อยครั้งบนสนามที่เป็นพื้นยางร้อนๆก็เลยเกิดแผลพองตามที่เห็นนะคะ
และเมื่อวานนี้เป็นยังไง
ผู้อำนวยการโรงเรียนเชิญไปพบแล้วนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าท่านไม่รู้เรื่องถ้ารู้ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้แน่นอน
แล้ว
ก็มีการมอบกระเช้ากล่าวคำขอโทษแล้วก็บอกว่ากล่าวตักเตือนและติดทันบนครูพละคนนี้เอาไว้แล้วว่าถ้าทำอีกไล่ออกทันที
แต่คุณแม่บอกอยากจะเจอครูพละคนนี้จริงๆนะ
ภาษาใต้บอกว่าเล็บขบ แล้วทีนี้บอกครูเขาแล้ว แล้วครูเขาบอกว่า คือนักเรียนโกหกอะค่ะ เหมือนกับว่าที่รอยเท้าคือไม่ได้แดงไม่ได้อะไรทำโทษทีแรกให้วิ่งหนึ่งรอบสนาม จากนั้นก็แกก็มาให้แบบกระโดดตบอะค่ะ กระโดดตบเหมือนว่าให้แกพอใจอะมันก็ไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งอะค่ะ แล้วกระโดดนั้นคือไม่ให้ใส่รองเท้าด้วย แล้วพื้นสนามมันก็เป็นพื้นยาง มันร้อนนะคะเอออยากจะคุยว่าทำไม คุณอะทำกับลูกเราแบบนี้ น่าจะคิดให้มากกว่านี้ก่อนที่จะทำคือไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่มากไปกว่านี้ ไม่ได้ว่าเอาผิดจน มากมายอะไร แค่อยากให้เขาแบบมารับผิดชอบ แค่มาคำขอโทษแค่นั้นแหละค่ะให้เขาคิดมากกว่านี้หน่อย ไม่ใช่แบบทำแบบใช้อารมณ์ของตัวเอง มันมันทำใจไม่ได้อะค่ะ บอกว่าถึงโดนคดีทำก็ต้องไปทำก็ต้องไปทำตามกฎของโรงเรียนสิ ไม่ใช่ทำให้ลูกของเรามาเป็นแผลแบบนี้ คือเข็มใส่รองไม่ใส่รองเท้าอะไม่นึกว่ามันจะโดนแรงขนาดนี้
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ อ่ะ